ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราอย่างต่อเนื่องกันประจำวันที่14พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหักคำเหม็งกระเจิงล่าสุดครับไทยของเรามีการยกระดับพร้อมฟาดแบบแหลกลานทั้งป้องกันและก็ตอบโต้แบบทันท่วงที ซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งในคลิปนี้มีหลายเรื่องราวมากโดยเฉพาะศึกสองด้านที่มาเลเซียนั้นตีมึนครับช่วยหุนเซนในการตีข่าวว่าทุนระเบิดที่เราพบเป็นทุนระเบิดเก่าถึงแม้ว่าจะมีการแก้ข่าวมาแต่ขาเมนก็เอาไปโยงยายโยงข่าวเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับมีคลิปจากฝั่งของเขาเมรนเองนะครับยังคงท้าทายยังคงเตรียมการและก็เติมทั้งคนเติมทั้งอาวุธโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากอัปเดตล่าสุดกันก่อนนะครับที่เป็นข่าวดัง คึกครวมสําหรับเช้านี้เลยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อของมาเลเซียนะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาอ้างว่าคณะเออทนั้นตรวจพบทุ่นระเบิดที่ไทยเหยียบล่าสุดกลายเป็นว่าตีข่าวมานั้นไม่ใช่ของใหม่นะครับซึ่งอันนี้เป็นความผิดพลาดของฝั่งมาเลเซียนะแล้วก็มีการออกมาแก้ข่าวแล้วแต่เป็นการทําข่าวผิดที่ไม่น่าแบบทําผิดเลยนะครับล่าสุดกองทัพบ,บุกข,ของเราเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงฟาดฝั่งของมาเลเซียว่า จากกรณีที่มีการนําเสนอข่าวออกมาว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นถึงรัฐมนตรีนะระบุว่าทุ่นระเบิดที่ตรวจพบในบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับเป็นทุ่นระเบิดเก่าซึ่งเราก็เรียออกไปชีช้แจงไปเลยนะครับจากการตรวจสอบข้อเด็จริงแล้วเนี่ยเป็นการนําเสนอที่ผิดพลาดของข่าวมาเลเซียครับจนไม่สื่อไทยกับสื่อกัมพูชานั้นนํามาเสนอข่าวจนเกิดความผิดพลาดถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการแก้ไขถูกต้องแล้วก็ตามเนี่ยแล้วจากเอกสารของคณะเอออทีที่มีการรายงานไปยังฝั่งมาเลเซยยยียก็มีการระบุว่าเป็น ทุระเบิดที่วางใหม่ซึ่งระบบก,ก็บอกว่าเป็นเรื่องของการนําเสนอข่าวที่ผิดพลาดนะครับแต่มาบิดพลาดได้อย่างไงโอ้โหก็ไม่รู้กับมาเลเซียเหมือนกันการนําข่าวผิดพลาดแบบเรื่องใหญ่เรื่องชายแดนขนาดนี้ทั้งที่จะรบกันอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะกับการเป็นประธานอาเซียนเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการยืนตัวเอียง เดินเอียงมาเลยครับอยู่ตรงกลางแต่ว่าเดินเอียงเดินเซมาฝั่งของเขเมรเพราะการรายงานข่าวแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมจริงๆนะครับมันอาจจะทำให้ความขัดแยง้งบริเวณแนวชายแดนเนี่ยปะทุขึ้นมาหนักกว่าเดิมก็ได้แล้วก็มีการแก้ไขออกมาจากสื่อของมาเลเซียนะครับ โดยเขาก็มีการแก้ไขด้วยการบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดครั้งล่าสุดนั้นครับรายงานจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าเอ T นั้นซึ่งประจําการอยู่ในไทยและกัมพูชาระบุว่าทุ่นระเบิดนั้นไม่ใช่ของใหม่แต่ว่าทีมเอ T เนี่ยไม่ได้ประจําการอยู่ตามแนวชายแดนโดยตรงเพียงสังเกตการและรายงานพัฒนาการในพื้นที่กลับไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องเท่านั้นและก็กลับมาบอกกลับลําชัดเจนบอกว่าเฮ้ยที่รายงานไปเนี่ยมันผิดนะเป็นชั้นรายงานว่าเป็นทุ่นระเบิดใหมม่ยยอนแงกกัา กับมาเลเซียนะครับเรามีทั้งคลิปเสียงมัดตัวกับ พอบบพันของขมรน,นะครับที่มีการสั่งวางทุ่นระเบิด p m 2ในพื้นที่ช่องบกโดยก็เป็นคลิปเสียงพันตีชุนโซพรเป็นผู้ประชาการกองพันสนับสนุนที่392ของของหน่วยทหารขมรมีการสั่งวางทุ่นระเบิด p m 2ครับในพื้นที่ช่องบกเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็ต่อมาวันที่16กรกฎาคมเราก็ไปเหยียบกับระเบิด p m 2ของขมรน,นั่นเองแต่ว่าคลิปเสียงนั้นเพิ่งถูกอัปลงในกลุ่มเทเลแกรมของทหารกัมพูชาครับซึ่งก็มีแอดมินของฝั่งไทยเราครับสิงแอบอยู่ในนั้นแลลลล้วคิปเสียงงักกก่าถนะูอ3 ก่อนจะถูกลบทิ้งในเวลาต่อมาอ่ะอันนี้เป็นข้อมูลชัดตรงประเด็นเลยนะครับว่าเขมรมีการสั่งวางทุนระเบิดแต่ที่ผมติดใจก็คือการนําเสนอข่าวของมาเลเซียเนี่ยแล้วการออกมาแก้ข่าวทีหลังมันกลายเป็นว่าฝั่งกัมพูชาครับเสนอข่าวด้านเดียวเสนอข่าวด้านที่บอกว่ามาเลเซียนั้นเป็นทุนระเบิดเก่าบอกว่าไทยเราเจอทุนระเบิดเก่าเขมรเสนอข่าวนี้ด้านเดียวเลยครับไม่ได้มีการบอกว่ามาเลเซียออกมาแก้ข่าวเลยนะคือทางการมาเลเซียเนี่ยเป็นความผิดพลาดที่ ไม่น่าให้อภัยนะครับแล้วต่อมาล่าสุดครับนายกของมาเลเซียอย่างอันวานั้นก็บอกว่าได้คุยกับฮุนมาเน็ตและก็นายกของไทยเราเพื่อหารือเกี่ยวกับการพัฒนานล่าสุดในความพยายามเกิดสันติภาพจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนแล้วมาเลเซียก็บอกว่าผู้นำทั้งสองประเทศครับทั้งไทยและก็เขมรนั้นให้คําติชมเชิงบวกและก็ยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการดําเนินการสันติภาพต่อไปสอดคล้องกับความเข้าใจที่ตกลงกันไปก่อนหน้านี้ อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่มาเลเซียพยายามจะมาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยแต่มันไม่กลางเลยครับแบบนี้มันเดินเอียงเกินไปเดินเอียงแบบรับไม่ได้เลยเราก็ต้องอยากไปฟังมากนะครับขอจัดจะก,กันกดสักทีนึงแล้วค่อยเจรจา,ก,จาก,ก็ได้เอาประสา,าต,ตาควายคืนมาให้ได้ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ยังไงก็ต้องรอ ทากรูตเจรจาก,กันอีกรอบหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับกับแม่รัปปที่2เองล่าสุดมีการลงพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอีกรอบหนึ่งสั่งยกระดับมาตรการตอบโต้ภัยคุกคามทันทีเลยครับซึ่งก็เป็นพลโทวีรยุทธรักสินแม่รับปที่2 ก็มีการลงบนที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับเพื่อได้จับประเมินสถานการณ์ความมั่นคงและเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่ยังคงมีความอ่อนไหวหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดและก็ย้ํากับกําลังพลทุกหน่วยเลยนะครับว่าต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยทางเรื่องของการลาดตระเวนการเฝ้าตรวจการวิเคราะห์ข่าวกองทางทหารและการเตรียมความพร้อมรบขั้นสูงสุดและก็รักษาความสงบในพื้นที่ให้เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกองทัพอากางของเราดําเนินการอยู่นะครับตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่า ยังเฝ้าระวังและมีความตึงเครียดเนื่องจากนายะเหม็นยังมีการโพสต์คลิปดังต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปละตะเวนแบบ1020คนคือเยอะมากรวมไปถึงการมีโพสต์เคลื่อนย้ายอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจรวด B M MM เทั้งจรวด B M ย1บหรือว่าจรวดหลายลำกล้องของขะเหม็นเองแต่ก็ยังมีเรื่องราวหนึ่งครับกับกระลาหมของไทยเราที่ได้มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจกับกะลาโหมของไทยเราครับที่ออกมาบอกว่าคะเหม็นมีการโทรมาต่อว่าไทยเราด้วยนะ ในกรณีบ้านหนองจานบ้านหนองแก้วที่ ขเมศเปิดเราก่อนและเราก็สวนไปซึ่งเราก็ยืนยันนะครับว่าเราสามารถตอบโต้ได้ทันทีถ้าเกิดว่าขเมนล,ลุกรานโจมตีไทยเราก่อนโดยเป็นฝั่งกะลาหมของขเมศครับที่โทรมาแล้วก็โวยวายว่าฐานไทยนั้นยิงชาวขเมนแต่ว่าไทยเราก็สวนกลับไปเหมือนกันนะครับว่าขเมนยิงก่อนฐานไทยก็ป้องกันตัวให้หยุดและก็ซัดออกไปว่าขเมรนั้นมีแผนร้ายตามมาอย่างแน่นอนและความต่อเนื่องครับก็คือมีแผนร้ายจริงๆเพราะกรณีล่าสุดขเมนโบ้แตกจนได้ครับมีภาพคนเจ็บนอนโรงพยาบาลมี การใส่เครื่องช่วยหายใจมีจอมอนิเตอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจครับพร้อมกับมีน้ําเกลือ2ถุงซึ่งก็เกิดกระแสวิาพากษ์วิจารณ์ออกมาจากนานาชาติเลยนะครับว่าผู้ป่วยดังกล่าวนั้นถูกยิงจริงหรือว่าจัดฉากขึ้นมาซึ่งก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ของฝั่งไทยเราครับที่ออามาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุถูกยิงหรือว่าโดนจะเก็ตอันตรายเนี่ย ผู้บาดเจ็บมักจะมีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากบาดแผลบริเวณผิวหนังอาจจะไม่เสียเลือดมากนะครับก็เลยจะต้องให้เลือดนะไม่ใช่ให้น้ําเกลือแต่นี่ขมินให้น้ําเกลือเป็นแค่สองถุงนะครับก็เลยเชื่อได้ว่าผู้ที่นอนอยู่เนี่ยอาจจะได้บ,บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยหรืออาจจะไม่บาดเจ็บอะไรเลยก็ได้เพราะมันมีภาพที่ชาวขมินไม่ทราบว,ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าเป็นทาหารนะ ทั้งการอบพยพเนี่ยก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่การนอนโรงพยาบาลก็ยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วล่าสุดที่มันโป๊ะแตกมากที่สุดเลยครับก็เป็นผอโรงพยาบาลกัมพูชาเองที่ออกมาบอกว่ามีชาวกัมพูชานั้นบาดเจ็บจํานวน3รายครับแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยซึ่งก็มีการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยทราบด้วยเพื่อไม่ให้เผยแพร่ผิดจากข้อเท็จจริง อันนี้เป็นพอโรงพยาบาลของเขมรที่มีการบอกออกมาว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเลยครับแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่พอนะพอเล่าไปเล่ามาแล้วมันตลกกับฝั่งของเขมรที่จัดฉากไม่เนียนเลยนะครับพิรุษแบบเพียบเยอะมากแล้วการละครล่าสุดเนี่ยเขมรบอกว่ามีหนึ่งรายที่เสียชีวิตจากการประทะที่บ้านหนองยาแก้วที่เขมรยิงไทยเราก่อนนั่นเลยครับแล้วเราก็สวนไปตามยุทธวิธีกลายเป็นว่าอัปเดตออกมาครับเขมรจัดงานเผาเรียบร้อยนะครับตบตาคณะทูตเออทีแล้วกลายเป็นพบว่าตั้ง งสี่ชั่วโมงแลวก็เผาเลยโดยปกติธรรมเนียมของชาวเขเมรนะครับจะตั้งบําเพ็ญกุศลเนี่ยอย่างน้อย3-5ถึงวันนะซึ่งเป็นระยะความเชื่อของเขเมรน,นะครับแต่ก็มีรายงานล่าสุดเหมือนกันว่านายดีนายนายดีนายนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อโกศลชาวกัมพูชาเนี่ยที่เขเมรอ้างบอกว่าเอ้ยเสียชีวิตจากการโดนทหารไทยเรายิงนะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างแน่นอนก็มีการจัดงานบําเพ็ญกุศลขึ้นนะครับเพื่อที่จะรอคณะผู้สังเกตการอาเซียนอย่างเออทีเนี่ย เดินทางมาเขารบแล้วก็ตรวจแล้วพอเออทมานะครับก็เอาเข้าเตาเผาแล้วเผาทันทีเลยภาพที่คุณผู้ชมเห็นไม่รู้ว่าจะเป็นภาพเ i หรือเปล่านะแต่การที่จะมาทําปุ๊บปั๊บรวดเร็วแบบนี้มันไม่น่าใช่ของขมินนะครับ เป็นพิรุธที่ไม่น่าเชื่อมากๆนะครับคณะเอโอทีของเขเมรถ้าเกิดจะเชื่อก็น่าจะเป็นฝั่งเดียวกับมาเลเซียหละครับเพราะแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการบอกกันกอธในพื้นที่ฝั่งของเขเมรเองแล้วก็จัดฉากซึ่งไม่ใช่การจัดฉากเพแค่สิบยีคนนะครับแต่ว่าจัดฉากทั้งหมู่บ้านเลยผมคิดว่าแบบนี้นะครับเพราะดูจากการกระทําดูจากการเล่นละครตบตาม,มันไม่น่าใช่เรื่องของการโดนอาวุธจากฝั่งไทยเรา แต่น่าจะเป็นการจัดฉากขึ้นมามากกว่าอย่าคิดว่าเขมรทาไม่ได้นะครับเขมรคือเป็นสแกมเมอร์ที่ทําได้ทุกอย่างแล้วหน้าด้านหน้าทน,นครับอันไหนดีคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนี่ยเขมรทาให้เกิดขึ้นได้บวกกับยังมีอัปเดตล่าสุดออกมานะครับพระเขมรน,นั้นมีการโพสต์ลงคลิปบริเวณแนวชายแดนครับระบุแคปชั่นว่าช่วงนี้มีทั้งอีกาอีร้งเนี่ยบินโชบส่งเสียงร้องวนไปวน,วน,วนมาเหนือวัดเปเรยจันทร์ผิดปกติ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยมาบินแบบนี้เลยเป็นรางยังไงสักอย่างบวกกับยังมีคลิปแล้วก็ภาพครับจากカเมนั้นที่เป็นหน่วยนาตเวนนะครับก็เคลื่อนย้ายพร้อมรถถังซึ่งก็มีแคปชั่นเหมือนกันนะครับว่ากําลังพลของฉันเนี่ยพร้อมร้อเปอันนี้แค่บอกเผื่อฝั่งเรายังไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เม้นะครับดำเนินการออกมา และก็ยังมีการถ่ายต่างๆนานาครับไทยเราก็จับพิกัดได้นะว่า,ขาเขมรมีการเคลื่อนอาวุธเคลื่อนกําลังบริเวณแนวชายแดนในช่วงกลางคืนด้วยซึ่งเราก็สามารถจับภาพจากกล้องในวิชั่นกล้องสองกลางคืนนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนเชื่อว่าหลังจากนี้เราก็คงจะมีมาตรการเด็ดขาดมากกว่าเดิม ดูเงียบๆไปนะสำหรับฮุนเซนแต่การเคลื่อนที่การเคลื่อนแนวเนี่ยก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันก็คงเฝ้าติดตามเฝ้าระวังกันนะครับสำหรับส่วนอื่นเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราก็ยังมีการเก็บอย่างต่อเนื่องและเราเนี่ยจะเก็บหมดทุกพื้นที่เลย13พื้นที่เราแจ้งไป ประสะาสาตะควายนี่แหละครับอาจจะเป็นสิ่งที่ดุดันไม่ยอมไม่ไทยเราเข้าอย่างแน่นอนมีทางเดียวครับเราก็ต้องยึดเอามาเป็นของไทยเราให้ได้ตอนนี้สําหรับปุ่ยกับรพที่1นึ่งนองจานการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราก็เก็บได้เพิ่มอีกแล้วนะครับหนึ่ตารางเมตรซึ่งก็พบทุ่นระเบิดจํานวน3รายการและเราเองก็ยังคงเก็บ อย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นอัปเดตเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราก็อาจจะเป็นการรับศึก2ด้านก็ได้ยังไงก็ให้กาลังใจไปด้วยกันนะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องด้วยและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผม,ามพาธาเธอเธอ มันให้ไปพูดตรงนั้นครับบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำค่ตรงนั้นทำให้สำเร็จแต่ขมาเถอะเตะบอลเซนเตอเตะเตะตรอโอเคมันให้ไปคุยตรงนั้นครับมันให้ไปคุยตรงนั้นครับ ตรงนั้นไม่ได้ยินคุยตรงนี้ย้ายแต้ยายแท้ไอ้นูยายเนี่ยมือเต้ตัวตรอกุมือ